Hello students. I am Teacher Duan. How are you? I hope you are well well and funny to study English with Teacher On and me. สวัสดีค่ะเด็กๆคะ คุณครูเดือนนะคะ เด็กๆสบายดีกันไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะสบายดีนะคะ แล้วก็สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูออนแล้วก็คุณครูเดือนนะคะ Last time you played maze game about occupations in Unit four Part Let's Learn. เมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆได้เล่นเกมเขาวงกตที่เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชีพในบทที่ สี่ ใน Part Let's Learn ไปแล้วนะคะ Today we will learn together in part Let's Learn More in Let's Go Students Book page thirty-four to thirty-five. วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อใน Part Let's Learn More ในหนังสือ Let's Go หน้าที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า กันนะคะ Students, are you ready? If you're ready, please open your book, page thirty-four, and listen to the audio. เด็กๆ คะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆ เปิดหนังสือหน้า สามสิบสี่ และไปฟังการออกเสียงคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ
Page thirty-four. Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
Help animals.
Number two.
Fix cars.
Number three.
Sell things.
Number four.
Make things.
Number five.
Take pictures.
Number six.
Use a computer.
Okay, student, please read together. Okay, number one, help animals. Help animals. Number two, fix cars. Fix cars. Number three, sell things. Sell things. Number four, make things. Make things. Number five, take pictures. Take pictures. Number six, use a computer. Use a computer. เด็กๆ คะ เรามาดูความหมายของแต่ละคำไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่าคำแรกลูกนะคะ number one help animals นักเรียนดูจากภาพแล้ว แปลว่าอะไรลูกอ่าแปลว่าช่วยเหลือสัตว์นะคะ ภาพที่สอง fix car เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้เขากำลังซ่อมรถนะคะ ภาพที่สามค่ะ sell things ว่าอะไรเอ่ย ขายของนะคะ ขายของ number four make things แปลว่า ประดิษฐ์สิ่งของนะคะ number five take pictures อ่า นะคะ แปลว่าถ่ายรูปเห็นไหมคะ ในมือของเขามีกล้องนะคะ และก็ภาพที่หกค่ะ use a computer use a computer ก็คือกำลังใช้ use แปลว่าใช้นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์ เด็กๆ คะ แล้วคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการกระทำทั้งหมด หก คำนี้ เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ ที่เราเรียนไปแล้ว อะไรกันบ้าง เรามาดูเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง help animal เกี่ยวข้องกับอาชีพอะไรคะลูก โอเค a veterinarian นะคะ ก็คือสัตวแพทย์ใช่ไหมคะ ต่อไป number two fix car เกี่ยวข้องกับอาชีพ very good a mechanic a mechanic นะคะ ก็คือช่างซ่อมนะคะ แล้วก็ number three sales things ขายของก็เกี่ยวกับอาชีพ a sales clerk a sales clerk นะคะ พนักงานขายของเนาะ number four make things เกี่ยวข้องกับอาชีพ Very good. A factory worker. A factory worker ก็คือคนงานในโรงงานใช่ไหมคะ ต่อไป number five ค่ะ Take photos นะคะ เกี่ยวข้องกับอาชีพ Yes, a photographer. A photographer ก็คือช่างถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ number six use a computer เกี่ยวข้องกับอาชีพ an office worker. An office worker ก็คือพนักงานออฟฟิศนั่นเอง Okay, student, look at B and look at these pictures. เด็กๆ คะดูที่ภาพในข้อ B นะคะ แล้วเด็กๆ ลองเดาสิคะว่าคุณสกอตกับคุณเจนนี่เนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไร ไปฟัง audio กันก่อนนะคะลูก
Page thirty-four. B. Ask and answer.
What does a veterinarian do? A veterinarian helps animals.
Number one.
What does a veterinarian do? A veterinarian helps animals.
Number two.
What does a sales clerk do? A sales clerk sells things.
Number three.
What does a mechanic do? A mechanic fixes cars.
Number four.
What does an office worker do? An office worker uses a computer.
โอเคค่ะ student ค่ะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่า คุณสกอตกับคุณเจนนี่เนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไร ถูกต้องค่ะลูก อ่า นะคะ คุณสกอตถามว่า What does a veterinarian do? สัตวแพทย์ทำหน้าที่อะไร ดูจากภาพแล้วตอบเลยค่ะลูก A veterinarian helps animal. สัตวแพทย์มีหน้าที่ช่วยเหลือสัตว์นั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูใน number two ค่ะ ดูจากภาพแล้วอาชีพของเขาคืออพนักงานขายใช่ไหมคะ เพราะนั้นจะถามว่าอย่างไรมาดูกันเลย What does a sales clerk do? What does a sales clerk do? พนักงานขายทำหน้าที่อะไร A sales clerk sells things. A sales clerk sells things. พนักงานขายทำหน้าที่ในการขายของนั่นเอง มาดูที่ number three ค่ะ อาชีพอะไรคะลูก โอเค เป็นช่างซ่อมใช่ไหมคะ ถามเลยค่ะว่า ช่างซ่อมทำหน้าที่อะไรค่ะ ถามว่าไงคะ What does a mechanic do? What does a mechanic do? ช่างซ่อมทำหน้าที่อะไร ดูจากภาพแล้วไม่ยากเลยค่ะ A mechanic fixes cars. A mechanic fixes cars. ช่างซ่อมก็ทำหน้าที่ในการซ่อมรถนั่นเองใช่ไหมคะลูก เก่งมาก Okay, student, please read the sentence in the box. เด็กๆ คะ เรามาอ่านประโยคที่อยู่ในกรอบสีเหลืองนี้พร้อมๆกันนะคะ What does a veterinarian do? What does a veterinarian do? สัตวแพทย์ทำอะไร สัตวแพทย์ทำหน้าที่อะไร A veterinarian helps animals. A veterinarian helps animals. สัตวแพทย์ช่วยเหลือสัตว์ หรือสัตวแพทย์มีหน้าที่ช่วยเหลือสัตว์ นักเรียนจะสังเกตว่าอาอาชีพมีความสัมพันธ์กับหน้าที่นะคะ เช่นถ้าเป็น veterinarian อาชีพสัตวแพทย์ก็จะมีหน้าที่ในการ help animal ช่วยเหลือสัตว์นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูคำกริยานะคะ หรือ verb ที่สอดคล้องกับอาชีพนะคะ โอเค read together. Help, helps, fix, fixes, sell, sells, make, makes, take, takes, use, uses. เรามาดูความหมายไปทีละคำเลยค่ะ Help แปลว่า ช่วยหรือช่วยเหลือเก่งมากค่ะลูก Fix โอเค very good. Fix แปลว่าซ่อมเนาะ Sell, yes, sell แปลว่าขาย Make, excellent เก่งมากค่ะลูก Make แปลว่าทำหรือประดิษฐ์ Take takes แปลว่าถ่ายรูปใช่ไหมคะ Use โอเค use แปลว่าใช้ โอ้ very good เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูที่คำกริยาที่อยู่แถวหน้าทั้งหมดนะคะ เป็นคำกริยาที่ไม่เติม s หรือ es นะคะ จะใช้กับประธานพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่ง เช่น I you we they นะคะ แล้วก็กริยาที่เติม s หรือ es นะคะ ก็คือกริยาที่คุณครูเดินวงด้วยสีแดงนะคะ ที่อยู่ในแถวหลังทั้งหมดนะคะ จะใช้กับประธานที่มีเพียงหนึ่งคน หรือเรียกว่าประธานกลุ่มเอกพจน์นะคะ ได้แก่ he she it นั่นเองค่ะ
อ่าเด็กๆคะ เราจะข้ามข้อ C นะคะ เพราะว่าข้อ C เป็นเรื่องของเกมเนาะ เราไม่เล่นเกมกันนะคะ เรามาต่อข้อ D เลยค่ะลูก Read together. Answer the questions. Answer the questions. เขาให้นักเรียนทำอะไรคะลูก Yes ค่ะ Answer แปลว่า ตอบ question คำถามนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตอบคำถาม โอเค Look at these pictures. Look at these pictures. The man ใช่ไหมคะ The man คนนี้เขามีอาชีพอะไรคะเนี่ย ดูจากการแต่งกายแล้ว อ่า เป็นคุณหมอใช่ไหมคะ ทีนี้เขาถามว่าไงคะลูก มาดูสิคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Number one, read together. Does a doctor fix cars? Does a doctor fix cars? คุณหมอ ซ่อมรถใช่ไหม เอ๊ะ คุณหมอนี่มีหน้าที่ซ่อมรถใช่ไหมคะลูก อ่ะ สมมุติว่าถ้าใช่ตอบว่าไงคะ Yes, he does นะคะ แต่จริงๆแล้วคุณหมอไม่ได้มีหน้าที่ซ่อมรถ เพราะฉะนั้นต้องตอบว่า No, he doesn't. No, he doesn't. โอเคนะคะ มาดูภาพที่สองค่ะ Look at these pictures. เด็กผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นใครลูก Yes เป็น student นักเรียนนะคะ แล้วก็ที่นั่งอยู่หลายๆคนตรงนี้ ก็คือ teachers คุณครูนะคะ มาดูสิคะประโยคคำถาม เขาถามว่ายังไง Read together. Does a student teach teachers? Does a student teach teachers? เด็กนักเรียนเนี่ยเขาสอนหรือว่าเขาอธิบายให้กับคุณครู ใช่ไหม ใช่ไหมคะลูกในภาพ อ่า ถ้าใช่ตอบว่าไงคะ โอเค Yes, she does. Yes, she does. ใช่ เธออธิบายให้คุณครูฟัง แต่ถ้าดูแล้วไม่ใช่ จะตอบว่าไงคะลูก โอเคค่ะลูก No, she doesn't. No, she doesn't. ไม่ เธอไม่ได้อธิบายให้ครูฟัง เพราะนั้นถ้ามี no เมื่อไหร่ก็ต้องมี not หรือ sn't มาต่อท้ายนะคะ แต่ถ้าตอบ yes เราจะสิ้นสุดด้วยคำว่า does เพราะว่าในคำถามขึ้นต้นคำว่า does ก็ต้องลง does นั่นเองค่ะ
Student.
เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ Let's practice. โอเคค่ะ Read together. A. Read and connect. Read and connect. What does mean read ลูก Yes, read แปลว่าอ่าน connect อ่า connect แปลว่าจับคู่หรือโยงเส้นนั่นเองนะคะ ทีนี้อ่านคำศัพท์แล้ว นักเรียนจะต้องโยงเส้นให้มีความสัมพันธ์กันนะคะ โอเค Read together. Number one, a veterinarian, a veterinarian. Number two, a mechanic, a mechanic. Number three, a sales clerk, a sales clerk. Number four, a factory worker, a factory worker. Number five, a photographer, a photographer. Number six, an office worker, an office worker. ทางด้านซ้ายมือจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นเลยคะลูกอ่าถูกต้องเกี่ยวกับ occupations ก็คืออาชีพนะคะ ซึ่งเราเรียนผ่านกันมาแล้วนะคะ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีความหมายว่ายังไงเนาะ ทีนี้นักเรียนมาดูทางขวามือนะคะ ขวามือเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสิ่งที่แต่ละอาชีพแต่ละอาชีพ ปฏิบัติหรือแต่ละอาชีพทำนะคะ หรือว่าเป็นหน้าที่ของอาอาชีพของคนในแต่ละอาชีพทำนะคะอ่ะมาดูคำแรกกันเลยนะคะ Sells things, sells things. ต่อไปค่ะ takes pictures, takes pictures. Fixes cars, fixes cars. Uses a computer, uses a computer. Helps animals, helps animals. Makes things, makes things. โอเคค่ะนักเรียนคะ ทีนี้เรามาทำพร้อมๆกันเลยเนาะว่าอาชีพแต่ละอาชีพนะคะมีหน้าที่อะไรกันบ้าง หรือทำอะไรกันบ้างนะคะ Number one, a veterinarian สัตวแพทย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสัตวแพทย์มีหน้าที่ในการช่วยเหลือสัตว์ นั่นก็คือคำว่า helps animal ใช่ไหมคะ โอเค ต่อไป number two, a mechanic อ่า ช่างซ่อม เพราะนั้นช่างซ่อมมีหน้าที่อะไร หรือช่างซ่อมทำอะไร ซ่อมรถ นั่นก็คือคำว่า fixes cars. Good. Number three เลยค่ะ sales clerk คนขายของนะคะ sale อ่าเดาได้เลยนะคะ ก็คือมีหน้าที่ขายของใช่ไหมคะ นั่นก็คือ sales
things. Sells things. Number four, a factory worker. พนักงานในโรงงานนะคะ พวกโรงงานอุตสาหกรรม เพราะนั้นเขาก็ yes makes things นะคะ ประดิษฐ์สิ่งของนะคะ Number five, a photographer. ช่างถ่ายรูป ทำอะไรนั่นเอง picture picture โอเค ถ่ายรูปใช่ไหมคะ เพราะนั้นคือ takes pictures. Number six, an office worker. พนักงานในออฟฟิศ สาวออฟฟิศ หนุ่มออฟฟิศ เพราะนั้นนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เลย ทำอะไรลูก Yes, uses a computer. โอเค very easy ง่ายมากๆนะคะ ถ้านักเรียนถูกต้องก็ tick right ด้วยค่ะ เด็กๆ คะเรามาต่อกันในแบบฝึกหัดข้อ B เลยนะคะ Read together. Look and write. Look and write. Look แปลว่ามอง write แปลว่าเขียน เพราะนั้นเขาให้นักเรียนดูภาพแล้วก็เขียนบรรยายเกี่ยวกับภาพนะคะอ่ะเรามาดูที่ number one กันเลยนะคะ Read together. A blank helps animals. เพราะฉะนั้นอาชีพอะไรคะที่ช่วยเหลือสัตว์ ถูกต้องค่ะ ก็คือ veterinarian ใช่ไหมคะ Can you spell veterinarian? โอเค V E T E R N A R I A N veterinarian. โอเค Number two. อ่า คนขายของก็มีหน้าที่ในการขายของใช่ไหมลูก เพราะนั้น พร้อมกันเลยนะคะ A sale clerk sells things. Very good. ต่อไป Number three. ได้นะคะลูก โอเค มีกล้องถ่ายรูปด้วย แสดงว่าเขาเป็นช่างถ่ายรูปก็ทำอะไรคะเออมีหน้าที่ในการถ่ายรูปใช่ไหมคะอ้าวไปพร้อมกันเลยค่ะ one two three a
Photographer takes เพราะว่ามีช่างถ่ายรูปคนเดียว takes pictures โอเคลูก A photographer takes pictures มาถึง number four โอเคค่ะ พนักงานในโรงงานประดิษฐ์สิ่งของใช่ไหมคะ ประดิษฐ์หุ่นยนต์ในที่นี้คือเขาประดิษฐ์หุ่นยนต์เนาะ อ่า แต่งว่ายังไงคะ A factory makes things นะคะ A factory ขอโทษลูก worker ด้วยนะคะ makes เติม s thing เติม s เพราะว่ามีประดิษฐ์หลายตัว โอเค check right ถ้านักเรียนถูกต้องค่ะลูก โอเค student look at C read direction together one two three write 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 แปลว่าเขียนนะคะอ่าก่อนที่เราจะเขียนเรามาดูที่ภาพนะคะเขาให้นักเรียนเขียนอะไรลูก เขียนประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะคะ ที่สอดคล้องกับรูปภาพนะคะ ทีนี้ look at these pictures ผู้ชายคนนี้นักเรียนว่าเขามีอาชีพอะไรคะอ่าเป็นคนงานในโรงงาน ภาษาอังกฤษคือคำว่า a factory worker ใช่ไหมคะ เพราะนั้นจะถามว่าคนนะคนงานในโรงงานทำอะไร ถามว่าไงนะลูก What does a factory worker do? What does a factory worker do? Okay, spell factory worker together. F A C T O R Y W O R K E R factory worker do เวลาตอบนะคะ ถามถึง factory worker ตอบก็เป็นคนคนเดียวกันก็คือ a factory worker makes things นะคะ ต่อไป number two นะคะ Look at this man นักเรียนว่าเขามีอาชีพอะไรลูก โอเค เขาเป็นช่างซ่อมใช่ไหมครับ เป็นช่างซ่อม เพราะนั้นถามว่าช่างซ่อมเนี่ยเขาทำอะไรนะคะ What does a mechanic do? What does a mechanic do? ช่างซ่อมเขาทำอะไร เขาก็ซ่อมรถนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะนั้นถามถึงช่างซ่อม ก็ต้องตอบว่า a mechanic ซ่อมคืออะไรลูก fix says เติม es ด้วยนะคะ ซ่อมอะไร รถก็คือคำว่า car เพราะนั้นตอบว่า a mechanic fixes car โอเค next number three. Look at these pictures. โอเค The woman นะคะ นักเรียนว่าเขามีอาชีพอะไร อ๋อ เยี่ยมเลยค่ะ เขาเป็นพนักงานขายใช่ไหมคะ เพราะนั้นจะต้องถามว่าพนักงานขายของทำอะไร ด้วยประโยคคำถามว่า โอเค What does a sales clerk do? What does a sales clerk do? ถามพนักงานขายของก็ต้องตอบ พนักงานขายของคือคำว่า a sales clerk ทำอะไรลูก ขายก็คือคำว่า sales ของก็คือคำว่า things เพราะนั้น a sales clerk sells things มาถึง number four look at this man at this man เอ๊ this man คนนี้เขาทำอาชีพอะไรนะ Very good เขาเป็น uh, an office worker ใช่ไหมคะ เป็นพนักงานออฟฟิศ เพราะนั้นถามว่าพนักงานออฟฟิศทำอะไรหรือมีหน้าที่อะไร ด้วยประโยคคำถามว่า what อะไรอีกลูก does an office worker do? โอเค ถามถึงพนักงานออฟฟิศก็ต้องตอบพนักงานออฟฟิศคือ an office worker ทำอะไรลูกอ่าใช้คอมพิวเตอร์อยู่ก็คืออะไรคะ ใช้ use เก่งมากค่ะ เติม s เป็น uses a computer เอาล่ะค่ะ นักเรียนคะ ยังมีเหลืออยู่อีก สี่อีกสองข้อนะคะ คือ number five และ number six นะคะ ครูคิดว่านักเรียนสามารถทำเองได้แน่นอนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราคงต้องบอกลากันแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ See you next time. Goodbye.